สวัสดีนะคะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะ สวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะตื่นเช้ามาวันนี้วันพฤหัส ตื่นเช้ามามีหิมะค่ะพี่น้องค่ะสวีเดนตอนใต้ตอนนี้หิมะกำลังลงตื่นขึ้นมาเจอหิมะพอดีนึกว่าจะหมดหน้าหิมะแล้วแต่ตอนนี้ก็ เพิ่งกลับมาอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาเบิ่งรถเต็มรถแนมบ่เห็นรถเอาเขามาจอดข้างในค่ะพี่น้องค่ะ รถเอามาจอดข้างในอยู่หน้าบ้านอีกคันหนึ่ง ไม่คิดว่ามันจะลงก็เลยเอาเข้ามาจอดข้างในพอตอนนี้ก็ถือว่าสูงอยู่นะพี่น้องนะ หิมะตกหิมะกำลังลงค่ะ แต่เป็นบ้านเฮาฝนตกน้ำท่วมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้ก็คือหิมะลงประเทศสวีเดนตอนใต้ค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามา คุยข่าวกันค่ะพี่น้องค่ะตามปกติ การคุยข่าวตอนเช้าวันนี้ไม่ได้นั่งข้างบนขึ้นมาแวะๆอยู่ ไม่ได้นั่งข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้นั่งดื่มกาแฟตื่นขึ้นมาเห็นก็เลยทำคลิปหาพี่น้องเลยค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามาคุยข่าวกันค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยอยู่ชั้นบนค่ะ อยู่ชั้นสองของบ้าน เรามาคุยข่าวกันค่ะพี่น้องค่ะตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อกลั่นแกล้งจิ้งเหลนจะมากราบตีนถ้ามาผมก็เตะเสยปลายคางอยู่แล้วอัดเผยค่ะพี่น้องค่ะสืบเนื่องมาจากคุณอัจฉริยะทำคลิปมาดามหน่อยถูกใจหลายค่ะพี่น้องค่ะถูกใจหลายก็เลยอยากอยากหยิบยกมาเล่าต่อละค่ะพี่น้องค่ะเอามาเหยียบซ้ำละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิ้งเหลนเนี่ยคุณอัดหมายถึงเนี่ย น่าจะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าหมายถึงใครนะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าละไว้ในฐานเข้าใจที่ลุงที่คุณอาจบอกว่าจิ้งเหลนจิ้งเหลนเนี่ยอัจฉริยะบอกว่าถ้ามากราบตีนก็ตี เตะเสยคางเลยเตะเสยปลายคางเลยแม่ได้ใจยางขักค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเมื่อวานมันมีการทำคลิปของจิ้งเหลนไม่ไม่ว่าจะเป็นทำคลิปไม่ว่าจะเป็นนั่งสวยๆให้เขาเอ่อออกข่าวนั่งสวยๆให้เขาสัมภาษณ์นั่งสวยๆ ให้ เหมือนกับว่าดึงดูดความสนใจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะทำเป็นโอ้ยข้ายิ่งใหญ่เหลือเกินจะไปลงกกอกไปทำให้กกอกมีความสงบร่มเย็นเพิ่นว่าพันนะโอ้ยบักปอบเงยเอาส่วนใดคิดว่าเบิ่งหน้าตามึงแล้วกันเป็นกูนี่มุดแผ่นดินหนีแล้วกูเห็นมึงกูย่าน ค่ะพี่น้องคะแล้วก็คราวนี้ก็ไปบอกว่า คุณอัดกลั่นแกล้งนู่นนี่หยุดกลั่นแกล้งเถอะหยุดกลั่นแกล้งเถอะแล้วก็เขาเรียกอะไรหยุดกลั่นแกล้งเถอะชาวบ้านต้องการความสงบ อย่าไปกลั่นแกล้งชาวบ้านอีกเลยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องมันเอาส่วนใดคิดว่าเอาส่วนใดคิดนี่หมายถึงว่ากลั่นแกล้งหรือหยุดทำร้ายประชาชนหยุดทำร้ายชาวบ้านเถอะนะนะคะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็เลยขั้นแขวสันเดโอ้ยบอกคุยเอ้ยมึงเอาส่วนใดคิดหยุดกลั่นแกล้งปานเพิ่นมีอำนาจวาด มาดไงคักเนาะในกรณีที่บอกว่าจะไปทำให้กกอกมีความสดชื่นร่มเย็นมีความไอ้ไอ้สามัคคีหรือดีนะนะค่ะพี่น้องค่ะความหมายเพิ่นนั่นนะโอ้ยจะแม่นมึงคักเนาะบักคุ้ยเอ้ยเอามึงโตให้มึงหลอดก่อนบ่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ไปกราบตีนกราบตีนน่ะเพิ่นก็ที่จริงอ่ะมันก็เราไม่รู้หรอกค่ะพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ย ไอ้คำว่ากราบตรงกราบตีนเนี่ยมันจะพูดโจ๊กพูดตลกหรืออ่าพูดจริงหรืออะไรก็จริงแต่ที่นี่ก็คือได้ยินออกมาจากปากแล้วมันก็สามารถที่จะเอามาขยี้ได้มึงไม่มีเขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ให้น้ำหนักมึงขนาดนั้น อัจฉริยะก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้ให้น้ำหนักมึงขนาดนั้นมากราบตีนกูเพราะว่ามันก็พูดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะแล้วการที่แจ้งข้อหาโน่นนี่อะไรไงที่เอาเรื่องที่ไปด่าเขาก่อนนี่แหละแล้วก็ที่มาเอาเรื่องมาแสดงอ่า อันมากลางมาแสดงเถื่อนให้ตาอัดเห็นตาอัดให้ตาอัดรู้ก็มีคนเอาไปให้ตาอัดดูตาอัดเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวกูจัดให้อะไรทำนองนั้นล่ะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้ตาอัดบอกว่าไม่ต้องจัดหรอกมันมีคดีของเขาอยู่แล้วไม่ก็คุกไม่คุกเท่านั้นแหละฮ่องกงฮ่องกงเท่านั้นล่ะนั่นสิ่งที่คุณอัดบอกแหละค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยมึงไม่มีราคาพอที่เขาจะมาเล่นด้วยมึงไม่มีราคาพอพอที่จะมานั่งบอกว่าโอ้ยบอกคุยเอ้ยที่บอกว่าทำให้คนอื่น มีความสุขให้ความ หยุดไอ จะออกมาเป็นปากเป็นเสียงชวนคนมาออกมาเป็นกระบอกเสียงว่าอัจฉริยะกลั่นแกล้งหยุดทำร้ายประชาชนเถอะมันว่าแม่พี่น้องโอ้ยมันเอาส่วนใดคิดว่าบอกคุยเอ้ย หยุดแจ้งข้อหาเถอะเพิ่นว่าอย่าไปกลั่นแกล้งชาวบ้านอีกเลยเพิ่นว่าน่ะนะพี่น้อง โอ้ยมึงใหญ่แค่ไหนมึงเอาตัวมึงหลอดก่อนบอบักควายเห็นหน้ามันแหละพี่น้องเอ้ยบักจิ้งเหลนเนี่ยใช้แทนคำว่าบักจิ้งเหลนนี่มาดามหน่อยก็บ่อยากว่าบักจิ้งเหลนดอกพี่น้องขาบักขุมนรกนั่นนะมาจากขุมนรกผีเปรตนั่นนะค่ะพี่น้องค่ะขุมนรกผีเปรตออกมาเนี่ยนะบักควายนี่บักจิ้งเหลนที่ไอ้อัจฉริยะให้ฉายานี่ล่ะเออมันคิดว่ามันสำคัญโตซ้ำใดล่ะเออไอตอนแรกอะที่มีเรื่องมีราวกันอะอัจฉริยะมันก็บอกเต็มปากอยู่แล้วไอ้ที่มึงห้าวห้าวกลางๆเนี่ยมึงอย่ามาไอ้ ไอ้มาขอกราบตีนกูเหมือนกับไปขอกราบตีนขอขมากันขอโทษกันกลางรายการรายการหนึ่งเมื่อก่อนหน้านั้นนะอัจฉริยะเขาก็พูดเต็มปากนะพี่น้องนะอ่ะมารอบนี้อีกถ้าเป็นกลางว่าเออขอเถอะอย่าไปกลั่นแกล้งชาวบ้านประชาชนหมู่บ้านกกอกแถวนั้นอีกเลยอย่าไปกลั่นแกล้งเขาเลยเอาส่วนไหนคิดว่ากลั่นแกล้งว่าพี่น้องวะโอเคเดี๋ยวมาขยี้กันตอนที่เดี๋ยวมาคุยกันต่อตอนที่มาดามหน่อยไลฟ์สดแล้วกันกับพี่น้องค่ะเพราะเช้าเช้ามาเครื่องมันยังไม่ร้อนมันก็ยังแบตเตอรี่ชาร์จเต็มอยู่แต่มันก็ยังไม่ร้อน ยังพูดไม่ได้มากค่ะพี่น้องคะตื่นเช้าใหม่ขอโทษขออภัย เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็โอ้ยโมโหเห็นเห็นคุณอัจฉริยะ บอกมาพูดแล้วก็โมโหแท้นั่นแหละค่ะพี่น้องโมโหน้ำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โอเค บอกตีนเสยหน้ามันน่ะแมนอยู่ค่ะ เสยปลายข้างมันน่ะ โอ้ยมักคักค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่งอีกนี่กำลังลงค่ะพี่น้องค่ะกำลังลงนะก้อนใหญ่ หนาเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเห็นเห็นโอนชะล่ามาดามหน่อยข้างล่างบ่นั่นโอนชะล่านั่นน่ะ อืมรถจอดอยู่นี่แล้วก็เอารถมาจอดข้างในสองคัน อันนั้นรถลูกชายที่ซื้อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้รถเบนซ์แล้วก็รถคันแดงฮุนไดอยู่ข้างในหน้าบ้าน ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าหิมะมันจะลงเอารถรถเข้ามาข้างใน ก็สรุปว่าคงเอารถออกไม่ได้ คงไปไหนไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ อย่างที่เขาว่าเมืองไทยน้ำ ฝนตกน้ำท่วมขัง สวีเดนใต้ตอนใต้ตอนนี้หิมะลงน้ำท่วมหิมะท่วมค่ะพี่น้องค่ะ ไปใส่บ่ได้หรอกเพราะว่าท่วมลึกท่วมหนา โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ